สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับผมก็ วันนี้นะครับเราจะมา แนะนำให้รู้จักกับ หัวจิ๊กขั้นเทพนะฮะ เป็นเวอร์ชัน2แล้วที่เราทำนะฮะเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูนะว้าบนี่ แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้นะครับ หัวละ65 บาท แพงกว่าเดิม10 บาทเนาะของเดิม55แต่ว่านี่ครับเพิ่ม ตัวเบ็ดเข้ามานะฮะมาใกล้ๆเลยกล้อง เห็นไหม ชัดไหม เนี่ยตัวเบ็ดเนี่ยเป็นของมัสตาร์ดนะครับแข็งคมมากนะฮะตั้งแต่รุ่นเดิมที่เราทำไว้แล้วแล้วก็เอกลักษณ์ของ ตัวหัวจิ๊กเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีแบบนี้ นะแบบนี้ นะฮะแกะให้ดูหลายๆสี ประมาณ3สีแหละนะ เหมือนเดิมนะฮะสีก็คงเป็นสีเหมือนเดิมใช้ตะกั่วที่มาทำเนี่ยเป็นตะกั่วอย่างดีนะครับตะกั่วอย่างดีนะครับลูกตรงลูกตานะ speed ring นะครับพร้อมกับเบ็ด ตัวนี้เราเรียกว่าเบ็ด บางคนเรียกเบ็ดคางบางคนเรียกเบ็ดท้องนะ ฮะตัวนี้นะครับเป็น3ทางเพิ่มขึ้นมาอีก นะฮะเพื่ออะไรนักตกปลา เซียนปลายางรู้ดีก็คือ นะฮะมันจะเพิ่มความมั่นใจในการวัดปลา นะว่ามันจะคงจะติดเบ็ด อยู่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรครับ ชัวร์กว่าว่างั้นเถอะนะแต่เมื่อก่อนนี้เรามีตัวเดียวแล้วเราก็ทำรูตรงนี้เอาไว้ให้ ลูกค้าก็ต้องไปซื้อ speed ring กับ ตัวเบ็ด3ทางมาใส่เพิ่มส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวการหลุด ของปลายางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเกี่ยวให้ดู ของเรามี3น้ำหนักก็คือมี5กรัม8กรัมนะครับแล้วก็10กรัม เลือกใช้ให้เหมาะกับ ปลาที่เราไปเล่นแล้วก็หมายกันแล้วกันนะบางทีต้องการตีไกลหน่อยก็ใช้10กรัมปลายางที่เรา ยืมมา test นี่ก็ ของสไนเปอร์นะจ้ะ ขายดีขายดีตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน มองเห็นง่ายๆ10กรัมนะครับ วิธีเกี่ยวก็คงรู้อยู่แล้วเนาะเกี่ยวปลายางนะครับก็ วัดดูนะฮะจะเจาะประมาณไหนนะฮะไม่ต้องจิกก็ได้นะถ้าเซียนแล้วน่าจะรู้อยู่ดี นะครับบางคนก็อาจจะไปตัดหัวตรงนี้ทิ้งนิดนึง นะเพราะหัวของเราเป็นหัว รูป ปลาอยู่แล้วนะครับ นะที่มาเลยครับกล้อง นะ ปึ๊บ จี้เข้าไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็มุดออกมาของกลางหลังมันนี่แหละ เห็นไหมฮะผมอาจจะตาไม่ค่อยดีนะ แมบมันก็โผล่มาอย่างนี้ฮะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับนี่ครับ มันจะทะลุไปถึงตัวที่ กันยางหลุดเห็นไหมฮะ ดึงอย่างนี้มันจะไม่หลุดเลยเห็นไหม เพราะอะไรเพราะว่ามันไปติดในตะขอตัวนี้ไง นี่แหละ นะครับ นี่เลยใส่แล้วเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ได้ตัดหัวนะ บางรุ่นเนี่ยมันไม่อยู่อย่างนี้ ต้องไปใส่เข้าไปเสร็จมันถอนครับ ต้องไปติดกาวอีกถูกไหมต้องไปติดกาวเพื่อให้สนิทกว่าจะตีได้อย่างนี้เราตีได้เลยนะแล้วก็เอากิ๊บเกาะตรงนี้ ขว้างได้แล้วนะฮะนี่ก็คือ หัวจิกขั้นเทพนะฮะของ Roj Fishing นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็หมานไม่หมานก็ <laughs> แล้วแต่ปลายางที่เลือกด้วยนะครับ แล้วก็เราเคยทำคลิปให้เห็นมาแล้ว นะครับ ว่ามันคมแข็งจริงๆนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ติดตามดูใน YouTube กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวเราออกหมายแล้วก็ถ้าเราเล่นปลายางเราก็จะใช้ นี่แหละตัวนี้แหละนะฮะหัวจิกขั้นเทพนี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ปลายางนะครับ อัน หมานๆของท่านเนี่ยเกิดความเสียหายนี่ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งตัว นะฮะอันนี้คือกาว นะฮะกาวมาไว้ซ่อมปลายางนะฮะ เหยื่อปลอมบิ๊กเบส พวกนี้นะฮะ ทาลงไปเนี่ยก็ติดหนึบอยู่เลยอย่าไปใช้พวกกาวร้อนกาวตาช้างพวกนี้ไม่ได้นะจะคนละประเภทกันเอาฝากไว้ด้วย ตัวนี้150 บาท กาวติดปลายางนะครับ แล้วก็หัวจิกหัวละ65 บาทนะครับ สั่งซื้อกันได้เลย นะคลิปนี้มาสั้น ๆนะครับ สังเกตนะถ้าเห็นหัวสีเนี่ยของนาโรดแน่นอนนะครับไม่มีเจ้าไหนทำนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ